อำเภอเกาะสมุยประชาชนตื่นตัวใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตกว่า เจ็ดพัน คน เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่อาคารกาญจนาภิเษก อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สถานที่จัดเลือกตั้งกลางมีประชาชนจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้แรงงาน และผู้ที่ทำงานในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย ได้ตรวจสอบรายชื่อก่อนที่จะลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต สำหรับอำเภอเกาะสมุยมีจำนวนผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต มีผู้ลงทะเบียนจำนวน เจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง คน พบว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ต่างตื่นตัวในการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต ซึ่งมีผู้มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าจำนวน ห้าพันหกร้อยสิบสอง คน นอกจากนี้มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต มีผู้ลงทะเบียนจำนวน สี่สิบหก คน ส่วนการเลือกตั้งทั่วไปและการออกเสียงประชามติที่จะจัดขึ้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้มีสิทธิ์ในอำเภอเกาะสมุยจำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน จำนวนหน่วย แปดสิบสอง หน่วย นายอมรชุมช่วยในอำเภอเกาะสมุยได้เดินทางตรวจหน่วยเลือกตั้งกลาง พร้อมเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ประจำแต่ละจุดให้วางตัวเป็นกลาง และตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้อง ตามที่กกต.ระบุไว้และทำหน้าที่อย่างโปร่งใส หากเกิดปัญหาการลงคะแนนให้รีบปรึกษาผู้ที่รับผิดชอบ พร้อมรวบรวมหลักฐานเสนอตามขั้นตอนเพื่อความถูกต้อง สำหรับบรรยากาศการลงคะแนนเลือกตั้งครั้งนี้พบว่าคึกคักตั้งแต่ก่อนเปิดหีบลงบัตรคะแนน มีประชาชนเดินทางมาตรวจสอบรายชื่อตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ผู้สื่อข่าวสังเกตพบว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ประชาชนตื่นตัวที่จะมาใช้สิทธิ์ ซึ่งจากการสอบถามผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งพบว่าหลายคนต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เช่น เรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง เรื่องราคาสินค้าที่มีราคาแพง อยากให้การท่องเที่ยวดีกว่านี้ ต้องการรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เพื่อให้ประเทศชาติมีความสงบ พร้อมฝากถึงกกต.ขอให้ทำหน้าที่เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
อยากได้รัฐบาลที่พัฒนาประเทศจริงๆค่ะ <laughs> ให้คุ้มกับที่เราแบบจ่ายภาษีไปแล้วก็ให้ได้ตามที่เราแบบต้องการคือไม่มากก็ได้แบบให้ได้ที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้แบบง่ายๆนิดนึงอะค่ะ <laughs> รัฐบาลใหม่ก็ขอให้พูดจริงทำจริงนะคะ <laughs> ผลิตนโยบายดีๆออกมาเยอะๆแล้วก็ฝากขอให้ทำให้ได้ตามนั้นค่ะ
คือจริงๆแล้วเรารอมาค่อนข้างหลายยุคหลายสมัยนะคะ ก็อยากได้รัฐบาลที่ค่อนข้างเข้ากับเอ่อทั้งเด็กยุคใหม่ แล้วก็เข้ากับรุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเจนเก่าๆได้ แล้วก็ร่วมกันพัฒนานำเทคโนโลยีพาเราไปสู่อนาคตได้
ความคาดหวังกับรัฐบาลชุดใหม่อยากให้เขาทำอะไรให้เราครับ
เอ่อจริงๆแล้วอยากจะขอความสงบของ <laughs> อ่าประเทศเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็เนื่องจากสงครามที่เรามีอยู่เนาะอยากให้ทุกอย่างกลับมาสันติสุขเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบประชาธิปไตยเหมือนเดิม
เลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับวันที่หนึ่งวันนี้ ก็มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจัดหน่วยไว้ สิบหก หน่วย สิบห้า หน่วยเป็นนอกเลือกตั้งนอกเขต และอีกหนึ่งหน่วยเป็นเลือกตั้งในเขต ก็สำหรับประชาชนที่จะใช้สิทธิ์ลงทะเบียนไว้กับเรานอกเขต เจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง คนสำหรับในเขต สี่สิบหก คน วันนี้ก็ทยอยกันมาใช้จังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนมากที่สุดก็คือจังหวัด นครศรีธรรมราชลำดับที่สองก็คือ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอันดับที่สามคือกรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้ประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ยทยอยกันมาลงทะเบียน ใช้สิทธิ์ตั้งแต่ แปดโมงนะครับ ก็วันนี้ขอขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ ทุกคนนะครับ อันที่สองในวันที่แปดอีกครั้งหนึ่งอยากจะรบกวนพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อเลือกคนดีเข้าสู่สภาและก็เลือกพรรคที่ท่านชอบไปบริหารประเทศเพื่อดูแล พี่น้องประชาชนของเราต่อไปครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย พร้อมดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า บริษัทศิลาแกรนด์วิวจำกัด จำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ อิฐบล็อก แผ่นพื้น โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ สาม เจ็ด คลินิกทำฟันหมอสุนิน สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ทุกปัญหาเรื่องฟันภายในช่องปาก ไปคลินิกทำฟันหมอสุนิน สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
Yo!